มีใครปิงขึ้นเหมือนกันไหมครับทุกคนไข้เขียว
เป็นเหมือนกัน
แต่ได้ยินเสียง
จะเป็นที่มึงว่า
ที่เสียงกระตุกว่ะ
เป็นเหมือนกัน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 
ขยับแล้ว
ไม่นะ
แต่ไม่ได้เดี๋ยว
ที่ถูก
เขาอยู่ปั๊มบนนะได้ยินเสียงบอป่ะเขาอยู่ปั๊มบนนะเว้ยเขาอยู่ปั๊มบนนะเว้ยเขาจะชนเราแล้วนะเขาจะชนเราแล้วนะตั้งขบวนหน่อยเฮ้ย ตั้งขบวนหน่อย ตรงไหนต้ม
แล้วถึง
เพื่อนเราอยู่ครบ
แลนชมพูอ่ะไปทางแลนชมพู หน้าแลนชมพูกำลังดูอยู่
เฮ้ยข้างหลังถอยไกลเกิน
ใส่เลยปะล่ะ
ใส่เลยปะมาตามมาตามมา
ใส่เลยใส่ก่อนเลย
หลังถอย
มันไม่มีเกาะมันไม่มีนาโนเว้ยลุมยิงแป๊บเดียว
มันจะขับไปหมุนหน่อยถูกไหม
เล่นตรงที่มันตก
ซ่อมไฟซ่อมไฟซ่อมไฟแลนขาวเห็นป่ะซ่อมไฟแลนขาว
กำลังไปกำลังไป
ใช่ใช่ใช่
พอไปแล้วกดจี
ตรงไหนวะไอ้จงซ่อมไฟแลนขาวอ่ะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยทีนี้เลยทีนี้เลย
ตรงบ้านไหนพี่ ขวา นี่เจอ
เฮ้ยล่วงเฮ้ยมาเล่นตรงที่เพื่อนล่วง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 เห็นเปล่าเห็นเปล่าทะลุเข้ามาหน่อยเฮ้ย มาเล่นตรงข้างในมาเล่นตรงข้างในไอ้จงกลับไปจง โอ้ยเหี้ยกระตุกสัตว์เลยว่ะเพื่อนไม่ได้ยินเหี้ยเลยว่ะ หายละ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไป
ให้หน่อยขัดให้หน่อยขัดให้หน่อย
เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกิน
เฮ้ยกูล่วงไกลมากนะเพื่อนกูล่วงไกลมากนะดันมาได้ป้ามึงยังไม่ลงกันอีกเหรอโอ้โหวาร์ปวาร์ปวาร์ปแตกแตกแตกแน่เซิร์ฟแตกแน่ โอ้โหห่วย
กูทิ้งตกลงไป
บอยบางที่บอยบอยที่บอย ที่บอย
บอยถือศพนี่บอยเอาให้ตัวกูนี่
นี่บอยเอาไปทิ้งบอยเร็ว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 
มันไม่รู้เรื่องอ่ะมันคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็ไม่มาฝั่งนี้ก็ไม่มา
เฮียแหลกจัด
รอกดจีเรียกเพื่อน โอ้โอ้โอ้วับเหงาอีกแล้วกูเหงาทุกรอบมาเซิร์ฟกลางกูเหงาทุกรอบ เออมันไม่มีใครพุ่งเข้ามามันกลายเป็นผมสั่งแล้วมันมาคนเดียวอ่ะมันไม่มีใครฟังคำสั่งอ่ะหมายถึงว่ามันฟังไม่รู้เรื่องไหม มันเอาศพออกมาทิ้งนอกหมดเลย โอ้โหแตกแน่เลยว่ะ ผมเห็นทุกคันแม่งวาร์ปหมดเลยอะ แสดงว่าไฟกลางคืนกลืนละมันไฟแสดงว่าไฟกลางมันกลืนไปละเพราะ NTR มันมานี่ละ
มีไอดีปะช่วยเอง
มีเพื่อนมี เอารถมาเพื่อนเอารถมารอรับ
แบบรถนะ
ไหวปะวะ ไหวปะไฟกลางไหวปะ
กูหลอนนะกูหลอนกูหลอนกูหลอน
โอ้ยเอ้ยถือวออยู่แม่ง ได้เพื่อนได้ ตรงกลางไหวปะวะ ตรงกลางไหวปะเพื่อนได้ยินเสียงกูปะ
ไหวอยู่
มันเอาเราออกไปทิ้งปะวะทำไมรู้สึกว่าเราหายไปเยอะ
ใช่มันเอาเราไปทิ้งมันเอาเราทิ้งมันเอาเราไปทิ้ง
เฮ้ยมันเอาเราออกไปทิ้งด้วยดูรอบๆด้วย
ผมได้ชุบได้สี่
เสียงกระตุกเสียงกระตุกมากเพื่อน
หลังเราโดนนะครับหลังโดนนะ
หลังเราโดนเลยหลังเราโดน
กลับไปช่วยได้ปะกลับไปช่วยได้ปะ
ก็บอกไว้หน่อย
กลับมาช่วยในวงกลางวงกลางมาช่วยเล่นวงกลางมาช่วยเล่นวงกลางมาช่วยเล่นวงกลางเยอะ
บนเขาเยอะบนเขาเยอะเขาเล่นบนเขาเยอะ
ดีนะ กำลังขับไปกำลังขับไป
เขาไปเรียกบนเขาแต่พวกพี่
เขาเล่นบนเขาบนเขาตรง
เขาเรียกบนเขาบนเขาตรงที่เรา
อยู่บ้านเขาเห็นปะเขาอยู่บ้านเขาเนี่ย
ไล่กด
สีแดงไปเลยมีเพียบเลยมีเพียบเลยสีแดงผม
เฮ้ยมึงเห็นไหมเขาถือเพื่อนเราอยู่คนนึงนะ
เราสามขายหน่อย
เฮ้ยเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อยไม่ตรงนี้แล้วตรงนี้ไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้ตาย
ไว้ถือศพ
ตาย
ถือศพถือศพ
ถือศพเล่นถือศพเล่นด้วยก็ดีนะ
ถือศพแล้วเปลี่ยนปืนฟัง
กูไม่ตายกูไม่ตาย
เห็นไหมเลยปืน
ไอ้ตรงกูตรงกูตรงกูปืนตรงกู ปืน ตรงสี่แยกตัวหนึ่ง
เปลี่ยนให้
โดนยิงนะ
เจ็บแล้ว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตายแล้ว
โอ้ยเอ้ย
ไอ้เรื่องตรงกลางตรงกลางชี้มา
มาเล่นฝั่งหน้าไปเคลียร์แล้วอ่ะ
มันชนไม่พร้อมกันเว้ยมันเข้ามาแบบไม่พร้อมกันเว้ย มันเลยมั่วเว้ย คือพอยต์มันแบบถ้ามันมาปึ้งพร้อมกันลงพร้อมกันชนคือผมเข้าไปชนปุ๊บเพื่อนแม่งจอดตรงนี้หมดเลยอ่ะเพื่อนแม่งโซนตรงเนี้ยคือมันไม่ได้ทะลุเข้าไปชนอ่ะมันเหมือนโซนเพื่อรอตั้งรับอ่ะเหมือนผมพูดไปว่าเฮ้ยชนนะข้างหน้าชนไปเลยแต่มันไม่มีใครได้ยินเพราะเสียงมันกระตุกอ่ะ
ตายตรงกูตรงกูตรงกู
คนตลาดเลี้ยงบนเนินบนเนิน
มาเชมาเชคิด
คือมันไม่ต้องคุยใหม่เลยเว้ยมันแค่จังหวะชนตอนแรกมันพลาดกันที่ว่ามันไม่รู้เรื่องกันอ่ะมันคุยกันไม่รู้เรื่องมันเอเลี่ยนอ่ะก็เลยจบเพราะ NTR มันกระจุกเป็นกลุ่มอยู่แล้วอ่ะส่วนเรามาต่างคนต่างมาคนละทางอ่ะ
แจ้งถือปืนไหมนะพี่
ส่วน NTR แม่ง40คน เต็มบบ
ผมศพด้วยนะ
ผมอยู่
ถือศพได้เลยนะไม่มีแล้ว ที่เหลือเคลียร์
ไม่มีของ
AED โทรศัพท์อ่ะ
ใช่อุ้มได้เลยครับ
พี่ไปตาย
ห่อได้เลยห่อได้เลย
อ๋อมันน่าจะโดนเพื่อนดี
โอเคโอเค พี่ไปมีคนชุบแล้ว ใครต้องเข้าวอเข้าวอหน่อย
เข้าวอเข้าวอนะใครเข้าวอ
ใช่ปะไอจุ่ม
ของความบนไม่ได้นะดึงไม่ออก
โทรศัพท์ปนได้ปะ
วอยหมด
เข้าวอหน่อย
ไม่ได้
โทรศัพท์ปนไม่ได้
โทรศัพท์ไม่ได้ต้องแค่ดี
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวทำเวลาหน่อย เอาจริงไม่รีบไปแล้ว
วอนะ
ไอ้วิ่ง
บอยตายนะบอยตายนะ
วิ่งไปวิ่ง
ห่อกับโทรศัพท์ปล้นได้หมดเลยถูกไหม
พี่ตาหนุ่มไป
โทรศัพท์ไม่ได้มั้งโทรศัพท์ไม่ได้
กล่องซ่อมกับถุงห่อ
มันมีคนรอดอยู่นะพี่วิ่งอ่ะพี่จุ่มได้ตามไม่ได้ตามไปใช่ไหม
ยังที่เราทางอยู่ในป่า
คนนี้มีวอนะ
ไม่แต่ถ้าเราโดนอุ้มไปทิ้งเยอะ ถ้าเราโดนอุ้มไปทิ้งเยอะแล้วเรายื้อได้ขนาดนี้แสดงว่าถ้าเกิดเราชนพร้อมกันเนี่ยแล้วค่อยๆช่วยดูเพื่อนเนี่ยไหวนะเนี่ย
ปนได้ปะเนี่ยปนได้นี่หว่า แล้วจุ่มห่อเขาให้ปนป่ะพี่
จุงหอปนไม่ได้มั้ง
60
ปนได้พี่
ปนได้
จุงหอปน
วอป่ะไอ้ใบ
มันมีวอทุกคน เป็นอะไรเนี่ยบอลมีทุก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรวมมิตรรวมมิตรรวมมิตรที่รวมมิตร ใช่คือภาพ
อะไรได้บ้างพี่กล่องส้มกับใช่ปะ
ภาพผมมันเห็นชัดมากเลยมันชัดตรงที่ว่า มันมีคนพุ่งเข้าไปก็คือผมฮะก็คือสั่งผมสั่งพุ่งเข้าไปชนแต่ว่าทุกคนแม่งจอดยิงหมดเลยผมก็เลย เหมือนน่าจะไม่ได้ยินเสียง น่าจะไม่ได้ยินเสียงผมมั้ง
5-6 คนเลยครับพี่
บอสฟังกู
ไอ้โน สวยมากน้อง
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้พี่สกอตมาแล้ว มีครับพี่กลุ่มใหญ่เลยแต่ว่าผมเอามาได้แล้ว เขาเล่นอยู่ที่เดิมนะครับไปไม่ได้ มีใครมี AD ไหมอะผมไม่มีอะครับพี่ ได้ แลนส้มโอเคครับ ครับแลนข่าวกลุ่มใหญ่ครับยังอยู่ที่เดิมวนอยู่ที่เดิม ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
จูบมือสองครับพี่ โอเค นี่ครับพี่
เก็บได้ป่ะมันเก็บได้ป่ะ
ไม่ได้เอา523ครับ523
กูเก็บได้ พี่กอนมีเอดีเปล่า
สวยโนพี่มีในเบลเลอร์เอ้ยมันกิฟของให้เทวดาแล้วนะลืมบอก สัตว์กูสั่งชนแม่งเสียงกระตุกไม่มีใครได้ยินกูว่าแล้ว
ทำให้คนที่เป็นองค์แหวนเล่น
มาแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูเอา AD ในเบลเลอร์ให้ มีใครไม่มี AD บอกนะ
เต็มเลยนะเส้นคาโน
ต้องเบิกอ่ะ
ตู้แดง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 ได้
เกือบหมดเลยหมดเลยหมดเลย
ใหญ่เลยครับพี่
ท่อน้ำท่อน้ำท่อน้ำใช่ใช่มีห่อทุกคันเลย ตำรวจก็เยอะมาก
ตัดยางได้นะเว้ยจับตัดยาง
มึงจับมึงตัดยางเรื่อยๆอ่ะให้มันเสียขบวนอ่ะ มี6อัน แบ่งเทวดาได้พี่พงษ์มาเลยนะ ไปด้วยกันก่อนก็ได้
มันแตกเยอะมากมันแตกเยอะมาก
เอ้ยตำรวจช่วยอยู่ตำรวจช่วยอยู่กูเห็นแล้วกูจะเอาคันนึงกูจะเอาคันนึงกูจะเอาคันนึงตรงสามท่อสามท่อสามท่อมาหน่อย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 ตำรวจเยอะตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
ดูที่ไฟเดิมได้นะแวนมันยังวนรถวนๆอยู่ปะ
ได้
อาจจะเจอพี่ว่าอาจจะเจอ
มันวาง EMP
ตามข้ามันได้นะมึงตามข้ามันได้นะแต่คันเดียวอ่ะ
สามท่อใช่ไหมพี่
แล้วเลี้ยวไปทางเส้นบ้านเทน่าแป๊บนึงยางที่แตกว่ะ
ติดตำรวจพี่
หน้าเราใช่
ลงเส้น บน ตรงเสาสัญญา
ถ้าอยากระเบิดบ้างก็ต้องไปหาฟาร์มเพื่อซื้อระเบิดอีกเฮ้ย
ฆ่ามันได้นะเว้ย
วนกลับไปไฮเวย์พี่
ที่ไหน
ครับล่าสุดตามอยู่
เฮ้ยวนกลับมาไฮเวย์เราปะ
แยกประชาชนครับ
ออกไปนู่นระวัง EMP ข้างหน้านะ
วนกลับไปสามท่อเหมือนเดิม
อยู่สามท่ออยู่สามท่อ
วนกลับมาสามท่อแล้วดักอยู่รถ นั่นมันความไปเขียวไปเขียวบ้านตาเวีย
ได้เธอหนึ่งครับ
EMP นะ
ได้สามท่อมันปล่อยนะฟังสามท่อมันปล่อยแล้ว มันไปเกมมันไปเกมมันไปเกม
มาละ
ไป แดงดำ
ไปดูคุกป่ะไปดูคุกป่ะไปดูคุกไหม
ผมอยู่ใกล้คุกพี่
ได้กำลังไป
มันน่าจะวนรอบเมือง
เพราะว่ามันโดนจับเว้ยคือถ้าเกิดมันจะมามันก็ต้องมาหมดไงแต่เพื่อนมันก็อยู่ในคุกไง
ผมรอดแล้วพี่
ใช่ไหมโอเค
ต้นจับเพิ่มไปอีก2นะครับ
คุมคุกได้นะเว้ยเราคุมคุกได้นะ จะปล่อยให้มันออกมาเอาเราเล่นยาก
แซมรอดแล้วนะพี่แซมรอดแล้วนะ
โอเคสวย
ศพไอ้บินอยู่กับใครวะน่ะ
บนเขาเลยอ่ะบนเขาเลย
ขวา
เขาขึ้นเมืองบนหมดเลยไหมครับพี่
เดี๋ยวกูจะไปพารถซันนี่ชอเพราะว่ายังแตกมันไม่มีกล่องซ่อม
ใช่ส่วนมากขึ้นเมืองบนนะ นำเก้าอ่ะนำเก้าก็เยอะนะระวัง
ว่ายังไงก็ต้องมีเคสแยกเว้ย
ใช่ไหมรอดแล้วว่ะ
แยกเยอะเพื่อนแยกเยอะกูเห็นแยกเยอะเนี่ยกดจีอยู่แยกเยอะ
รอดอีกคนหนึ่งนะพี่สิบรอดอีกคนหนึ่งนะ
ครูพี่รอดยังพี่กอดเล่นเกม
พี่ไม่โดนพี่ไม่ได้โดนพี่ไม่ได้โดนห่อ
ผมรอดใช่ไหมแบบ
ไม่ครูพี่อ่ะครูพี่อ่ะ
วาร์ปกลับมาเอง
ใช่รอดครับรอด
การครูพี่รอดปะ
พี่ถามจง
พี่คนไหนปะใช่มันปะ
ใช่นะมันอุ้มผู้แรก
ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่
มันน่าจะติดเสาสามนะเพื่อน
ไดโน
เราไปกำลังไปไอ้จงน่ายังไม่รอด
ไปกำลังไปกับโอเลี้ยง
ครับอยู่ตู้ประชาชนครับ
ไอ้เหี้ยส่งจอมไฟสัตว์ เป็นผีอยู่ซ่อมไฟอยู่ ขอบคุณไว้ไม่หลอดครับมาเดินอยู่กันเป็นนานครับ
พี่ไปไหนต่อ
อยู่บนเขาเหมือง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 เอาหน่อยพี่รถพี่จะพังว่ะพี่ไม่มีกล่องที่ต้องไปพาวอยู่บนเขาเหมืองเลยตอนนี้ยังอยู่ตำรวจไล่อยู่
ซ้ายปะ
มีฮอด้วย
ไปเติมพี่บินกำลังไปเติม
ผมกับโอเลี้ยงขึ้นมาแล้ว
ว่าเราต้องคุมเลยจริง
ในเมือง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 
กำลังจะออกไอ้
จะออกกำลัง
ยังวนขึ้นเขา
ยังอยู่
ตรงตัวดีตรงตัวดีอยู่ตรงตัวดีอยู่ตรงตัวดีใน map minimap รถวาร์ปชิบหาย
โอ้เนี่ย วไม่ว่าในไฟอย่างบ้า
เข้าวอลใหม่ วอลหลุดนะเพื่อน
สวย สวย
สวย
พี่ ได้ยิน
ส
ปอตคุกให้นะ
เขาตู้หมูมีเคสหนึ่งนะผมไล่อยู่
มันอยู่เสาสามนะเพียบเลยอยู่เสาสามเพียบเลย
ใช่หรอ
มันไปช่วยไม่ได้ตอนนี้เพื่อนมันติดอยู่เรากลุ่มใหญ่ดักไว้ได้ป่ะเอากลุ่มต้องรวม
กำลังไปอยู่สามท่อ
นึงนะไล่
อยู่เสาสามประมาณเกือบ5-6 คนแล้วอ่ะ
ไม่มีนาโนนะไม่มีนาโนนะที่เนี่ย
ตรงได้เพื่อนเคสหนึ่งนะได้เพื่อนเคสหนึ่งนะ
สวยสวยสวย
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
บ้านนากาเก่าบ้านนากาเก่า
ต่อเส้นไฮเวย์นะคุก
ชุบแล้ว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 
ชุบแล้วมันจะเด้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคสใคร
น่าจะเคสหนูปลา
เขาหันสองเคสเขาหันสองเคส
รอดเมื่อกี้เลยครับ
กำลังไปช่วยส้ม
โอเคหนูรอดแล้ว
หันที่ซ่อมไฟเขาหัน
กำลังไปช่วยส้ม เอ็นเล็บก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเขาทำยากว่ะ
ไปทาง
เบาเลยเลย
พี่ดูให้เลย ไปหมดเลย
ประชาชนเหรอปั๊มไดโนเหรอ
เคสเหมืองเคลียร์แล้วเหมืองล่วงแล้ว
ไอ้ปั๊มไดโนอยู่หน้าเรานะ
เจอวะหน้า
เหมือนจะเจอนะจะเหินลงถนนจะเหินลงถนนจะไปตู้ประชาชนจะไปตู้ประชาชนอยู่ระหว่างไดโนเสาร์กับตู้ประชาชนกำลังจะลงถนน
ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
น่าเป็น GTB นะเจอปะสองคันหน้า
มุ่งหน้า
โอเคโอเคโอเคเข้าเมืองเข้าเมือง
ไม่เจอสองเคสเจอสองเคสส้มตามเคสนะผมตามเคสนี้มีเคสนึงไดโนได
ตรงไหนแวนกูอยู่ไดโน
พี่ตามเคสนึงอยู่รางรถไฟรางรถไฟใช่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 ขาวแดง
เติมตรงไหนไหมครับ
เอ้ยดำแดง
ไป หน้าตู้ประชาชนอ่ะเข้าเมืองนะ
ไม่
ใช่ใช่ตามอยู่
เจอกูเจอเคสนึงกูเจอเคสนึงไดโนกำลังไปเขากังหัน
ใช่ป่าวะมองไม่เห็นสูตรว่ะ
ไปต่อเพื่อนอ๋อกูเจอแล้วมัดกูเจอมัดกูเจอตามอยู่
เทน่าปาเทน่า
0 7 0 7 0
เข้าเมืองไหมเข้าเมืองไหมพี่
เออมันอยู่บ้านตรงบ้านเขากังหันน่ะไอแวนเออเอาดิมึง GTB ขาวด้านหน้ากูใช่ปะ
ผมรอตรวจให้อยู่รอตรวจให้อยู่
นะเลนปกติเลยเข้าเมือง
ตรงถนนไล่แวนน่าทัน
เขากังหันหนึ่งเคส GTB มีศพเดียวนั่งสอง
เจอ
ใช่เหรอมัด
มัดใช่เปล่ามัดดูดีๆนะ
ไม่ดำแดงนะเว้ยไม่ดำแดงนะเว้ย
ดูดีๆนะ
เขาเคลื่อนเขาเคลื่อน
เออว่ะพี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ใช่
ดำแดงนะรถสีขาวดำแดงนะสี NTR เลยนะ
มันห่อไงผมไม่รู้ไอ้เหี้ย
ตรงไดโนเคลียร์เคส
มันขับหนีไงพี่
ใช่ปะ
เลยไล่ก่อน
เข้าใจเข้าใจ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วคาเมลอนคาเมลอนไม่ใช่
พี่โดนฮอไล่ว่ะก็ไม่ใช่หรอกขวาเรา
ไปดูไปดู
ใช่เหรอวะฮอพี่ก๊อตช่วยหน่อยดิ
ไม่เห็นว่ะ
โดนปะ
อยู่เขาร้านบุญหอยอ่ะเคสหนึ่งนะของเคส PTB
ไอ้เหี้ยแล้วยิงกับใครวะน่ะ
เพื่อนยังไม่รอดนะตรงนี้ยังอยู่
เฮ้ยดูสีรถดีๆนะเว้ยรถมันดำแดงนะเว้ย
อยู่ร้านบุญหอยนะร้านบุญหอยนะ
ไปเส้นสอนอพี่เส้นสอนอ ขาวแลนขาวตรงนี้แลนขาวแลนขาว
มาร์คมีคู่มาร์คอยู่ใครปะน่ะ
ร้านมุนหอย
อยู่หน้าคุกเหรอ
โดนยิงที่พามาพี่วิน
ขับมาพี่ในเมืองขับมาพี่ในเมือง
รวมไหนดีวะ
ไหนท่อไหนมึงท่อไหน
เมื่อกี้โดนยิงอ่ะโดนยิงตรงนั้นอ่ะไม่รู้อ่ะ
ใช่ปะ
โดนยิงตกมาน่ะ
ส่งพี่เบิร์ดเลยดีกว่าไอ้เหี้ยมาไม่มีคู่ไอ้เหี้ยมาไม่มีวอร์ดอะ
เดี๋ยวพี่ไปรับพี่แบร์
เออ
ใช่
เฮ้ยตำรวจไล่
ใช่
ไอ้มาร์คเจอพี่ทางข่าวมาร์ค
ก็ทำสีรถเหี้ยสีนี้
ไปรออะไรข่าว
โคตรเหมือนเลย
แม่งสวยจ้าเหี้ย
ใช่ใช่คาเมรอนทำสีออก
ใช่คาเมรอน
พี่
แล้วมันโดนแดดแล้วมันแดงไง
ยิงสวนเราด้วยนะ
เขาไอ้เขาอันนั้นปะเขาเกมปะ
มันแยกเคสเว้ยตอนเนี้ยมันแยก
มันอยู่นอกเมืองกบหมดเลยเนี่ยเคสอ่ะ
ไม่แต่ฝั่งนั้นส่วนใหญ่จะอยู่
ไม่มันอยู่เขาบ้านมันมันอยู่เขาบ้านมันเลย
เอออยู่โซนบ้านมันเฮ้ยมึงฟังกูรวมคุกใหญ่สักรวมสักที่นึงอ่ะรวมตัวกันไปอ่ะ ว่าเดี๋ยวมันเข้าบ้านแน่
พี่เจอ
ต้องรวมแล้วตันกูว่า
พี่บ๊อบกลับมาก่อนพี่บ๊อบกลับมาก่อนพี่
ตรงไหนพี่ตรงไหนพี่
หน้าสนอคนนึง
เติมครับ